จ้า สวัสดีจ้า วันนี้ครัวบ้านนอกกินแซ่บก็จะพามาหาเห็ดนะคะ มาเข้าป่าหาเห็ด เข้าป่าหาเห็ดกันนะจ๊ะพี่น้อง เมื่อคืนฝนตก ตกมาหลายวันแล้วแหละ เขาได้กันเยอะแยะเลย เราเข้ามาดูดิ มาหาเขาดูดิว่าจะได้ปะ ไหน แบบไหน ดูดิ ใช่หรือไม่ โอ้ย เขาได้กันเป็นตะกร้าตะกร้า เราเพิ่งจะมา ที่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่งจะมาหลงตาเขา ก็ยังดี ยังเจอดอกสองดอกก็ยังดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มา ก็ยังดียังเจอเนาะ ดูดอก เขาเจอกันเป็นตะกร้าตะกร้า โอ้หัก ส่ำนี้ก็ยังดีเด้อ ยังดีที่ยังได้เจอเด้อ โอ้ย จ้ะ โอ้ เพิ่งจะได้เขาแค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ย จ้ะ จะไปหากันต่อจ้ะ โอ้ย มาจ้ะ มาเจออีกหนึ่งดอกจ้ะ โอ้ย ดอกงามๆ โอ้ย โอ้โห งามมากเลย ดอกนี้ แต่ได้ดอกเดียว
เราก็เอาไปเลย
มันขึ้นอยู่ แต่มันขึ้น คนมันเยอะกว่าเห็ด
คนเยอะกว่าเห็ด โอ้นี่
โอ้โห นั่นอยู่ข้างในเลย หาไม่หาไม่ทั่วเลย ดูดอกนี้เนี่ย ใหญ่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  โอ้ย 10 ดอกพอหม้อเลยแบบนี้ ดูสิ ดูสิ ใหญ่มาก ลองกวาดกวาดดูดิ
มือเสียไปตัวสิเด้
คนเพียบเลย โอ้ย ส่ำนี่แหละ สองดอกเดียว สองดอกอีกแล้ว อย่าลืมนะ งวดนี้มีสอง <laughs> สองดอกอีกแล้ว โอ้ย ไป
สองดอก
หาต่อ ต่อ ต่อ
มีต่อ
จ้า นี่จ้ะ ตอนนี้เราก็กลับกันมาแล้วนะจ๊ะ สองตะกร้าได้มาเท่านี้อะจ้ะ <laughs> คนอื่นเขาได้กันเป็นเต็มเต็มตะกร้า แต่เราหากันสองตะกร้ารวมแล้ว ได้ส่ำนี้ ก็ยังดีเด้อ ได้ต้มซดน้ำโกโก้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาใหม่ จ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยววันไหนไปหาใหม่ จะมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า
แถวอื่นเขาได้ว่าซั่น ส่องให้ดู เงียบขึ้นมาสั่นคนพัน